ป๊าดมาดูเรือนะคะ เร็วมากค่ะ เร็วมากนะคะป๊าดถ่ายไม่ทันเลยพี่น้องเอ้ย เรายังอยู่ในเรือนะคะ ออกไปถ่ายไม่ทันค่ะ เร็วมากพี่น้องกลับฟินแลนด์ค่ะลำนี้ ลำนี้กลับฟินแลนด์นะคะ ถ่ายไม่ทันเลยค่ะนี่ ยังไม่ถึงนาทีเลยเนาะ ออกมาเร็วมาก โอ้ย มันจะเร็วมากนี่ ถ้าดูตาเปล่านี่จะใหญ่มากเนาะ อันนี้ ดูตาเปล่าจะใหญ่มาก ดูนะคะป๊าดเร็วมาก เร็วเร็วเร็วโอ้ย เร็วมากพี่น้องเร็วมากค่ะลำนี้กลับฟินแลนด์นะคะ ถ่ายไม่ทันเลยนะคะ ถ่ายไม่ทันเลยเนาะ
Vem fan har beställt det här jävla vädret?
โอ้ย ดูนะคะ ดูนะคะ โอ้ย เร็วมากพี่น้องเอ้ยถ่ายไม่ทันเลยนะคะ ภาพไม่สวยเลยเพราะไม่มีแดดนะคะ ก็ภาพไม่สวยนะคะ ภาพไม่สวยค่ะ กลับฟินแลนด์ค่ะ จับภาพไม่สวยนะคะ พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ แดดไม่มี แดดไม่มีค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ กลับฟินแลนด์ค่ะ รอบเช้านะคะ บ๊ายบายค่ะ